อะไรที่ไหนอย่างไร ตลอดเวลาคือจะไปไหนก็รายงานดีเจแมนตลอดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ห่วงเรื่องนี้นะคะ และที่สำคัญน้องก็บอกแล้วด้วยว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยเขาก็ไปด้วยนะคะส่วนรูปขายาว
อืม
หลายคนบอกว่าเห็นแล้วว่าขาใบเตยนี่สวยจริง
เห็นแล้ว ค่ะ
ยาวจริงนะคะหนุ่มแมนเขาก็เลยบอกแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนถ่ายให้น้องเองนะคะ
เออ
เพราะว่าถ่ายเนี่ยออกมาจากคอมเอาจริงๆเนี่ยใบเตยเนี่ยอันนี้เป็นจากปากดีเจแมนนะพี่ไม่ได้พูดเองนะใบเตยคอปไปได้นะจ๊ะดีเจแมนบอกว่าเอาจริงๆเลยนะใบเตยเนี่ยไม่ใช่คนหุ่นดีนะหรือว่าสวยอะไรนะ
อ่ะฮะ ค่ะ อืม
แต่น้องเนี่ยเป็นคนขาสวยใช่ ใบเตยเป็นคนขาสวยจริง
ค่ะ ขาเล็กแล้วก็ขาเรียว
ใช่เห็นด้วยอิจฉานางนะคะแล้วนางเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านอะไรพวกนี้ ขนาดเล่นเกมเศรษฐีเนี่ยนางยังไม่เล่นเลยเพราะนางเล่นไม่เป็นนะคะและที่สำคัญค่ะไอการลงแอปรูปขาเรียวเนี่ยคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าบางทีเนี่ยคนจับตามองน้องอยู่
ค่ะ เออ
ยังให้ความสนใจน้องอยู่เยอะ แต่บางทีก็หยาบคายเยอะเหมือนกันหลายคนก็มองไปตีความไปอุ้ยโพสขายาวดูมันล่อแหลมดูนี่นะแต่ถ้ามองกันดีๆเนี่ยทำไมคุณไม่มองว่าเขาก็เป็นภาพที่เขาถ่ายเล่นๆกับ
อืม เออ ค่ะ
คนของเขาหรือว่าโพสเล่น
คือถ่ายแล้วก็โพสต์ใน Instagram ที่เป็นของเขาอืม
ๆนั่นน่ะสิเขาไม่ได้มีเจตนาเขาไม่ได้นั่งถังอื
คือเขาไม่ได้เจตนาที่แบบเฮ้ยถ่ายออกมาแล้วคนจะต้องมองฉันแบบนั้นแบบนี้
เออ เอออะไรประมาณแบบนี้นั่นเองค่ะนะคะนะคะอย่างที่บอกไปนะะสำหรับเรื่องของการบวชนะคะเห็นบอกว่ามี plan ว่าจะบวชเร็วนี้นะคะดีเจแมนก็บอกว่าเรื่องการ
ค่ะ
plan บวชเนี่ยในช่วงปลายปีนี้เดี๋ยวรอจบละครก่อนน่าจะได้ฤกษ์แล้วแหละนะคะจริงๆแล้วคุณแม่อยากให้บวชวัดชนะนะคะส่วนนะบวชแล้วเนี่ยนะคะสึกออกมาเนี่ยจะเบียดเลยไหมนักข่าวถามนะคะเจ้าตัวบอกว่าบวชแล้วคงยังไม่เบียดครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่พร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างอย่างผมเองเนี่ยต้องดูแลคุณแม่และที่สำคัญเนี่ยต้องดูแลน้องสาวเพราะว่าเพิ่งจะส่งน้องสาวเนี่ยไปเรียนต่อต่างประเทศเรื่องเบียดเนี่ยเอาไว้ก่อนนะจ๊ะก็เรียกว่าแจงกันไปนะสำหรับกรณีภาพนะคะน้องใบเตยอาสยามสาวคนรู้ใจ
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
นะคะแนบสนิทชิดอิงกายนะคะกับหนุ่มที่แท้ก็เป็นญาติกันนั่นเองโถเอ๋ย
เออใครก็คิดแบบเอาอีกแล้วใบเต
อืมนั่นน่ะสิ นะอ่ะ
ย ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านอีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่าค่ะกับสาวตองภัครมัยของเราล่าสุดเนี่ยนะคะสาวตองเนี่ยได้มาร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะคะในฐานะ brand ambassador เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยจะต้องมองกันตาค้างเลยทีเดียวเพราะว่าดูสวยขึ้นจนผิดหูผิดตาทุกคนเนี่ยก็คาดเดากันไปเลยค่ะว่าสาวตองเนี่ยต้องแอบไปอัพหน้ามาแน่ๆงานนี้ค่ะสาวตองเนี่ยได้ปฏิเสธเลยนะคะว่าได้ยินมาเหมือนกันนะค่ะว่าเฮ้ยสวยขึ้นเพราะว่าไปอัพหน้ามาเขาบอกเลยค่ะว่าถ่ายละครเนี่ยก็เจ็ดวันแล้วถ่ายทุกวันเนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนไปอัพหน้าคะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาพที่เห็นหรืออะไรก็ช่างเนี่ยมันแล้วแต่มุมกล้องด้วยไอ้เรื่องพักผ่อนน้อยเนี่ยคงไม่มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยพักผ่อนน้อยจริงๆนอกจากแบบโหถ่ายละครเจ็ดวันแล้วยังเล่นเกมยันตีสี่ทุกคืนด้วยแต่ว่าที่สวยเนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะอาหารเสริมที่เธอเนี่ยเป็น brand ambassador อยู่นั่นเองค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยช่วยดูแลในเรื่องของฮอร์โมนการปรับสภาพความสมดุลของร่างกายและอีกอย่างคือ ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้าของสาวตองเองอย่างวันไหนเนี่ยนอนดึกปุ๊บถ่ายละครดึกปุ๊บก็เอาครีมเนี่ยพอกหน้าเข้าไปเลยตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าใสปิ๊งเห็นได้เลยนั่นเองค่ะหลายคนก็เลยถามว่าโหใช้ครีมตัวเองแล้วหน้าใสขนาดนี้ธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับตอนนี้สาวตองก็ได้บอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจ feedback กลับมาเนี่ยดีมากๆเลยน้องๆหลายคนเนี่ยที่ใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยนะให้การตอบรับเป็นอย่างดีส่วนลูกค้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นลูกค้าแบบเฮ้ยลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วพอหมดเราก็กลับมาซื้อใช้อีกค่ะส่วนการขยายสาขาเนี่ยตอนนี้เขาบอกเลยนะคะว่ากำลังคุยคุยกันอยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆนี่แหละก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำธุรกิจเนี่ยให้มันใหญ่โตหรือว่าทำให้มันใหญ่โตไปมากกว่านี้เรียกได้ว่าให้ทำไปแล้วค่อนข้างดี
อืม
feedback การตอบรับแล้วก็คนใช้เยอะเนี่ยอันนี้ก็พอใจแล้วนั่นเองค่ะธุรกิจไปแล้วความสวยความงามไปแล้วทางด้านความรักกับหนุ่มโจ้บ้างดีกว่าค่ะที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนตอนช่วงแรกๆเลยสาวตองเลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยว่างเลยอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะถ่ายละครเจ็ดวันแล้วไหนจะธุรกิจอีกโอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยอีกอย่างคือหนึ่งคือเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยจะรักกันหรือว่าจะสวีทหวานกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงรูปด้วยกันบ่อยมากก็ได้เนาะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะอิจฉานั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยใน
อืม
ไอ จี หรือว่าในอะไรก็ช่างเนี่ยสาวตองเนี่ยจะขายของขายครีมอย่างเดียวเลยถามว่าความหวานเนี่ยเท่าเดิมไหมเพราะว่าสาวตองก็งานยุ่งต่างคนต่างงานยุ่งเนี่ยสาวตองตอบเลยนะคะว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหวานไหมเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะไม่ใช่คนหวานแต่อย่างใดแต่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆค่ะหลายคนก็แบบอุ้ยธุรกิจก็ดีแล้วความรักก็โอเคแล้วเมื่อไรจะมีข่าวดีสักทีเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแน่ๆค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีแล้วตัวหนุ่มโจ้เองเนี่ยนะคะก็ไม่เคยเปรยถึงเรื่องแต่งงานด้วยอย่างที่บอกไปทั้งคู่เนี่ยทำงานเยอะต่างคนก็ต่างทำงานไหนจะถ่ายละครเดินแบบส่วนหนุ่มโจ้เองเนี่ยนะคะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับคอนโดมิเนียมคือสาวตองเนี่ยค่ะก็ไปช่วยถ่ายรูปช่วยเป็น
อืมความรักก็รุ่งอืม อือฮึ อ่ะฮะ
พี อาร์ ให้ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นนางแบบให้ด้วยนั่นเองค่ะ
เออ ก็เรียกว่าครอบคลุมนะคะไม่ต้องจ้างใครจ้างแฟนตัวเองนี่แหละจบไหมค่าใช้จ่ายก็กระเป๋าไปลงไปนะส่วนเรื่องธุรกิจ
อือฮึ ใช่แล้ว อืมหรือไม่ก็แบบข้าวสักมื้ออะไรอย่างงี้
เออนะคะเรื่องของธุรกิจนะอย่างที่บอกไปครีมมาร์กหน้านะของสาวตองตอนนี้ต้องบอกนะว่าขายดิบขายดีมากและใช้ได้ผลเพราะว่าตองเองใช้เองตองบอกเลยว่าหน้าใสจริงๆมีคนทักเยอะ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ใช่แล้วนี่เขาบอกเลยนะหุยนอนตีสี่คือแบบหน้าต้องโทรมอยู่แล้วแต่ว่าใช้ไอ้ครีมของตัวเองเนี่ยพอกเข้าไปที่หน้าตื่นมาปุ๊บหน้าใสเด้งอืม
เออ ค่ะ ตัวเนี้ย มาร์กหน้าอือฮึ หน้าใส นี่ไงเดี๋ยวต้องถามถามบ้างแล้วว่านะคะ ราคาเท่าไหร่เนี่ยต้องลองบ้างแล้ว
เออต้องลองมาจะได้สวยเหมือนเขาเนาะ
ต้องลองบ้าง นะอะมาปิดท้ายดีกว่าค่ะสำหรับนะคะน้องเก้าสุภัสราของเราต้องบอกว่าตอนนี้นะคะกระแสซีรีส์ฮอร์โมนนะคะภาคสองเนี่ยแรงมากๆเลยนะจ๊ะนะคะเอาเจอตัวน้องเก้าในงานนี้แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของกระแสฮอร์โมนนะแต่พูดถึงเรื่องการเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานถึงสามปีเต็ม
อืม
เขาบอกว่าวันนี้นะเรียกว่าเปิดตัวเต็มที่นะและที่สำคัญเขาเมาส์กันน้องเบลคะ
ค่ะ
ว่าฝ่ายชายเนี่ยตีตาจองแล้ว
เออ
เอาสิเอาสิยังไงค่ะวันนี้นะคะในเว็บไซต์ของ ไอ เอ็น ลงพาดหัวข่าวแบบนี้เลยนะจ๊ะว่า เก้าสุภัสราเปิดตัวคบแฟนหนุ่มปัดพ่อแม่ฝ่ายชายสู่ขอค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สาวเก้าสุภัสราอาสุภัสราเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มนอกวงการนามว่าซุปเปอร์ล่าสุดค่ะในงานเปิดตัวภาพยนตร์นะคะเรื่องแรกในชีวิตของเธอฝากไว้ในกายเธอรอบสื่อมวลชนณเซ็นทรัลเวิลด์หนุ่มซุปเปอร์หวานใจนอกวงการนะก็ทำเซอร์ไพรส์ค่ะสาวเก้าด้วยการมอบดอกไม้แสดงความยินดีจนหลายคนมองว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยสาวเก้ายอมรับว่าดีใจมากๆค่ะที่เขามาจริงๆเนี่ยก็ชวนเขามาด้วยแหละนะคะเพราะถือว่าเป็นงานหนังเรื่องแรกของเราและเป็นความภาคภูมิใจอยากให้เห็นความสำเร็จของเราค่ะอย่างที่พี่ๆนักข่าวเห็นนะคะก็นะคะเป็นเรื่องแรกของเราก็แค่นั้นเองค่ะก็เขาก็เอาช่อดอกไม้มาให้แสดงความยินดีเหมือนกับทุกๆคนนะคะ
อืม ค่ะ
นักข่าวถามต่อเลยจ้าโอกาสที่จะเห็นทั้งคู่เนี่ยออกงานคู่กันแพ็กเกจคู่กันมีบ้างไหมเจ้าตัวบอกว่านะคะโอกาสสัมภาษณ์คู่คงต้องรอดูก่อนค่ะเพราะความพร้อมของเขาเนี่ยพร้อมแค่ไหนคะอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ไม่เคยถามนะคะเขาอาจจะเขินบ้างเพราะว่าเขาไม่ใช่ดาราไงหนู
อืม ใช่เขาเป็นคนนอกวงการไง
อืม ต้องให้เวลาเขานะคะอาถามต่อจ้ามาแบบนี้เรียกว่าเปิดตัวแบบเป็นทางการเลยใช่ไหมน้องเก้าบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะเรียกว่าแฟนได้แล้วค่ะนะคบกันมาสามปีแล้วนี่นะอ่ะเมื่อเมื่อถามกลัวกระแสนะจะ
ค่ะ เออ
drop ลงไหมหลังจากเปิดตัวนะคะเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูอยากให้ทุกคนมองว่าการทำงานของเรามากกว่าเชื่อว่าแฟนๆที่รักหนูเนี่ยก็ต้องรักและเข้าใจในสิ่งที่หนูทำด้วยเองค่ะอ่ะแล้วเขาบอกว่ามีกระแสบอกว่าแฟนคลับบางส่วนเนี่ยไม่พอใจที่น้องเก้าเนี่ยเปิดตัวแฟนเขาบอกว่าไม่ค่ะหนูว่าเวลาเท่านั้นค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจสุดท้ายมีข่าวออกมาว่าฝ่ายชายตีตาจองแล้วจริงไหมน้องิเก้าบอกว่าไอ้เรื่องตีตาจองเนี่ยคงไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเราทั้งสองคนยังเด็กก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ยอมรับว่าสามปีที่คบกันมาพ่อแม่เราทั้งสองฝ่าย
ค่ะ เอาละส ค่ะ อือหือ
สนิทสนมกันมากค่ะอื
ค่ะก็เรียกได้ว่าพ่อแม่รับรู้เข้าตามตรอกออกตามประตู
ม ออกตามประตูนะอ่ะก็รอดูกันต่อไปเพราะว่าน้องยังเด็กจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ